มาฮะทุกคน วันนี้เราฟาร์มกันมาไกลมาก Gym League ตอนนี้พี่มีพลังถึง 1.34 billion 1.34 พันล้านเลยนะ นี่ไปฟาร์มมา ตอนนี้ปลดล็อกยิมที่ 3 ได้แล้ว แต่ skin ยังเป็น skin ล็อกอยู่เลย เดี๋ยวไปปลด skin metal พร้อมกัน ไปเดี๋ยวย้ายไปยิม 3 ก่อน ตอนนี้ปลดมาแค่ยิม 3 นะ Golden Gym ยิมที่ 4 ยังไม่ได้ปลด ตอนนี้เราปลดเป็น The Gym มา แต่แม้ว่าจะปลด The Gym มาแล้ว บอกเลยทุกคนพลังงานที่มีอยู่ระดับ 10 ล้าน ดูนะ ก็ยังไม่ได้พอ พลังงานลดเร็วมาก นี่ขนาดวิ่งทั้งวัน อ่ะแล้วกล้ามมันโตแน่นแน่นมาก ได้เวลาปลดล็อก skin ต่อไป ขั้นต่อไป metal อันนี้ต้องการพลังแค่ 200 ล้านเอง โอ้โห ดู 200 ล้านพี่มีอยู่แล้วอะระดับแบบ 1.3 พันล้านอะไหนไปลองอวดกล้ามโชว์หน่อย มา เดี๋ยวพี่กิตเขาจะโชว์กล้ามอะเฮ้ยเป็นไงครับผม โอ้โห กล้ามมันเปล่งปลั่งเฮ้ยพี่ชอบกล้ามนี่นะ ผิวหนังมันสวยมากเลยทุกคน สวยจริง อันนี้ชอบเลย เดี๋ยวเราปลดขั้นต่อไปเลย metal ละ อันต่อไปเป็น shiny อันนี้ต้องการแค่ 800 ล้านปะโถแล้วพี่ฟาร์มเผื่อไปซะตั้งไกล มาไหนดู โอ้โห เป็นไง คนมันหล่อครับผม โอ้โห ออร่านี้เหมาะกับพี่ที่สุดเลย มาไหน ยกกล้ามโชว์หน่อยดิพี่ ยกกล้ามโชว์หน่อยพี่เกตโอ้โห เป็นไงพี่เกตโอ้โห สุดยอด มันเบาจังเลยอ่ะ น้ำหนักมันเบามากเลยทุกคนแม่มันยกชิวๆเลยนะ ขั้นต่อไป 9,000 โอ้โห อันนี้ต้องการ 3.2 ล้าน แล้วก็ armor นี่จะเป็น World 4แล้ว มา steel ก่อน steel ราคาเท่าไหร่ 9,000 มีตังค์อยู่นะ ลงประกวดทุกวัน โอ้ย ยังพอมีกล้าม ยังพอมีกล้าม ถือว่าเอาได้ ต้องการทั้งตัว อันนี้น่าจะฟาร์มเยอะอยู่ ฟาร์มไป ฟิตไป พี่ว่ากล้ามมันไม่ค่อยฟูเลยทุกคน พี่ว่าได้เวลาพลังแห่งเงินแล้ว ตรงนี้มีแพ็ครถด้วย โอ้ แต่ไม่เอา อันนี้กล้ามมันทำให้กล้ามใหญ่ใช่ไหม อันนี้เพิ่มความเร็วในการ train 50 อันแรกสุดนี่ก็คือเพิ่มกล้าม 20%ให้กล้ามฟู 20%อันนี้คือเพิ่มกล้ามฟู 100%อันนี้คือเพิ่มกล้ามฟูเป็น The Hulk เลย 200%ส่วน Intelligence เนี่ยก็คือเพิ่มฝึกเร็ว 50%เพิ่มกล้ามอีก 50% Stamina นี่ช่วยลด stamina ลง 50%เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูความเร็ว stamina อีก 100%อันนี้เป็น hyper pump เพิ่มเส้นเลือดเนี่ยเพิ่มเส้นเลือดตามร่างกาย 100%ส่วนตรงนี้ auto train พี่จัดแล้ว กดมาเมื่อกี้ VIP 50% ไม่เอา พี่ว่าเราจัดแบบคุ้มๆ จัด Pro Pack ก่อน แล้วก็เอาเป็นอันนี้พอ stamina ลดช้า เอาแค่นี้พอ อันนี้เพิ่มน้ำหนักในแต่ละโลกให้มันคูณ2 เอาอันสุดท้ายแล้ว พอ อ่ะแค่นี้พอ โอ้โห ดูโตขึ้นเยอะเลย ไหนลองฟิตลองฟิตโอ้ยมี auto แล้วเบาสบาย เป็นลูกตุ้มกาแล็กซี่ไงเท่ไปเลย อ่ะระหว่างร่างกายกำลังฟิต เรามาโลเล่นกัน 7 ครั้ง ดูที่จะได้ท่า pose ใหม่ๆอะไรดีๆบ้าง โอ้โห ได้แต่ท่าอะไรก็ไม่รู้ ธรรมดาเหลือเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ท่าม่วง ติดตั้งท่าม่วงไปเลยจ้า ท่าม่วงนี่ก็น่าจะบวกคะแนนเพิ่มขึ้นอีกนะ ตอนที่เราแบบไปประกวดอะเดี๋ยวทาขาวอีกแล้ว โอ้โห ได้ท่าซ้ำท่าม่วงซ้ำได้เป็นตังค์ไหม ไม่ได้อะไรเลยอุ้ยมันมีท่าอื่นตั้งเยอะตั้งแยะนะ แต่ว่าท่าพวกนี้เราน่าจะใช้ไม่ได้ โอ้ยได้ท่าใหม่ Victory เราน่าจะใช้สัก2ท่า อ่ะ เป็นฟ้า2ท่า แล้วก็เป็นม่วงท่าหนึ่งอ่ะ หลังๆได้แต่ arm up ท่าซ้ำหมดเลย โอเค เรามี3ท่าแล้วที่เป็นท่าดีตอนนี้ ฟิตก่อน เฮ้ย เราต้องการ forearm forearm บ้าง forearm forearm อยู่ไหน อันนี้ tricep ไม่ใช่ shoulder forearm forearm มันจะต้องเป็นเก้าอี้ นู่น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 เฮ้ย พอซื้อกล้ามใหญ่แล้วดูกล้ามโตขึ้นเยอะเลยดูดิ มีโหนกคอด้วยอ่ะ เฮ้ย นี่ forearm forearm มา auto train ไปฮึบ เป็นไงบ้างครับน้องรักทุกคนอ๋อได้มองพี่จากมุมนี้อ๋อแล้วพี่จับกินทุกคนเลยดูเขี้ยวพี่สิ <laughs> ร่างนี้ต้องการทั้งหมดเท่าไหร่นะ total อย่างละ4 billion ได้เลย อย่างละ4นะเราจำง่ายๆว่าอย่างละ4โอ้ ทุกคนเราลืม เราย้ายมามันสามารถเดี๋ยว quest อยู่ไหนนู่นนู่นนู่นเราสามารถรับ quest ได้ด้วยนะ เราสามารถรับ quest ตรงนี้ได้ แล้วก็เราส่งได้เลยเหรอเหมือนเราจะผ่านไปแล้วนะเรามียาด้วย เดี๋ยวเรามีอันที่เราไปประกวดแข่งขันมาทำไมมันถึงต้องจ่ายตังค์ด้วยอ่ะ มันเป็นของเราไม่ใช่เหรอ เอาเรามีในตัว2อันแล้วเรากินเลยไม่ได้เหรอ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเราต้องกินข้างล่าง ลืมไม่ได้เข้าหลายวันมากระดก มากินเข้าไป กินเข้าไป ดื่มทุกน้ำยา มียาอะไรดื่มให้หมดปั๊บอันนี้ยาอะไรไม่รู้ อันนี้โปรตีนมา เมื่อกี้เล่นอะไรอยู่ forearm forearm เราเล่น forearm อยู่เมื่อกี้ มียาเพิ่ม speed training มียาเพิ่มเงินเฮ้ยไปกินยาเพิ่มเงินทำไมเนี่ยฮะ อันนี้เพิ่มกล้ามเนื้ออีก50อันนี้เพิ่มเส้นเลือดเพิ่มกล้ามเนื้อ40แล้วก็มีเพิ่มกล้ามอีก35แล้วก็ stamina regen อีก 50% เพิ่ม speed ในการฝึกอีก 20% โอ้โห จัดเต็มไปเลย อันนี้คือเราต้องการแค่4 billion จิบจิบชิวๆ อ่ะ forearm 4แล้ว ต่อไป tricep เราจะได้ bicep ก่อนอ่ะ อันนี้ได้ shoulder กับ tricep เหรอ ได้ chest ด้วย อ่ะ เอานี้ก่อนก็ได้ เอา chest ก่อน เอา chest ด้วย shoulder ด้วย แล้วก็เอา tricep ด้วย เดี๋ยวนะ นี่พี่ถือโปรตีนอยู่ในมือเลยเนี่ย เก็บโปรตีนก่อน เออ ค่อยดูเป็นผู้เป็นคนหน่อย คนบ้าอะไรจะถือโปรตีนแบกแล้วก็ฟิตไปด้วย <laughs> เคยเห็นแต่เขาเช็คเช็คแล้วก็จิบจิบเอานะ ถือคามือแล้ว weight ไปด้วยนี่ ไม่เคยเห็น นี่แค่ยิม3ก็ขึ้นช้าขนาดนี้แล้วนะ เรียกว่าฟิตแทบไม่ขึ้นเลยทุกคน นี่ขนาดใช้แบบน้ำหนักที่maximum ที่สุดของยิมแล้วนะ ฟิตหน่อยเจ้ากิจกล้าม ฟิตเข้าไปอีก ยกเข้าไป ยกเข้าไปแหมทำไมเขายกเหมือนชิวจังเลยเขายกดูไม่หนักเลยนะ อ่ะหน้าอก4 billion ละ ต่อไป bicep และ tricep มา เรายกด้วยดิเพื่อน ตรงนี้ได้ tricep เอ้ยมันได้ท่าเดิมเลยนี่หว่า มันได้ tricep chest แล้วก็ shoulder ไม่เอา เรา bicep back เหรอ อ่ะ มา อันนี้เอา เออยกขึ้นไป ยกขึ้นไป tricep แล้วก็ back นะ ได้หลัง อันนี้ได้หลัง ได้หลังเต็มๆยกเร็วมาก พวงไข่อวกาศ <laughs> เหมือนใครเอาไข่ไก่มาผูกไว้แล้วเป็นไข่อวกาศ <laughs> ไว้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 คนนี้ไว้คนนี้ไว้คนนี้เอาอีกกินกล้ามเอาอีกไว้อีกไว้อีกไว้อีก นี่ขยาดกินยาช่วยทุกอย่าง ยังช้าขนาดนี้ สงสัยอยากให้ซื้อยาโรบอกสินะ ไม่มีวัน ฉันไม่ซื้อยาเพิ่มให้นายหรอก นายต้องออกแรงเยอะๆไว้กิดกล้าม ออกแรงเข้าไปอีก เออ ดี ดึงเข้าไป ดึงเข้าไป นั่นแหละดี แกจะต้องแข็งแกร่ง เพราะว่าแกจะต้องเอาพลังไปกู้โลกนี้ เอาเหนื่อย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 เหลือเกิน คนอื่นเขากล้ามแน่นหมดแล้ว เร็วๆพี่ว่าเราขาด bicep ตอนนี้หลังเต็มละ เราขาด bicep อันนี้ได้ tricep กับ shoulder tricep กับ forearm อ่ะ bicep เจอแล้ว bicep กับ forearm ต้องยกท่านี้สินะ ท่า hammer crush เออเออเออโอ้โหกล้ามแน่น แน่นไวเหลือเกิน มาไหนดูหน่อย โอ้โห อกได้ละ เหลือ ABS มาเอานี่แหละ ABS กับ leg หน้าท้องและต้นขา อันนี้สำหรับใครที่อยากลดพุงนะครับผมเติมตามนี้เลยซาร่า ตอนนี้เราอยู่ในรายการทีวีเดเล็กซ์เราขอแนะนำเครื่องออกกำลังกายชนิดใหม่ที่ช่วยให้คุณมีกล้ามท้องช่วงล่าง มีซิกแพคที่สวยงาม แล้วคุณก็จะมีการยกขาที่เร็วว่องไว ยกเร็วเหลือเกิน แต่ว่า stamina พี่อะพอมันขึ้นหลัก10 ล้านแล้วแบบโอ้โห ฟิตขึ้นยากมากเลยนะ วิ่งคือทิ้งวิ่งนานมากอะ่ะก็ยังไม่ขึ้นเลย มันเริ่มไม่ balance กันแล้วความเหนื่อยกับร่างกายอันแสนนี่กดช่วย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  มันจะถึงอยู่แล้ว อย่างนั้นแหละอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงนั่นแหละดีมารีบต่อรีบต่อ ไปไปปึ๊บปึ๊บอันนี้ฝึกต้นขานี่นะเฮ้ยเราไม่ต้องการต้นขาแล้วเราต้องการ ขาพับด้านใน ขาพับด้านในอ่ะต้องเป็น front squat นะ อันนี้ช่วยได้เยอะ ดีแล้วทำไมขาพี่จมดินเนี่ยนี่ตัวหนักใช่ไหม ตัวหนักมากก็เลยจมดินไปเลย โอ้หัวไหล่ก็ยังขาดนี่ขาดไหล่กับขาพับด้านในโอ้เหลือแค่2ข้าเราก็จะไปยิม4ได้ละ เราจะให้ทั้งตัว4 billion ให้หมดก่อน มาเพื่อนออกกำลังกายกัน การออกกำลังกายทำให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหารกับทั้งบริวารไม่ใช่ละไม่ใช่ละ <laughs> อ่ะโยกโยกอ่ะเอะเอะอ่ะเอะเอะตอนนี้กล้ามเรามันแบบ The Hulk จริงๆนะทุกคน เดี๋ยวทันไหม25 วิกับกล้ามขาอีกนิดนึง จะได้ไปแข่ง อยากไปอวดท่าใหม่ไป อยากไปอวดท่าใหม่อ่ะมา เฮ้ยน้อง 3.8 เหรอ พี่4ล้านเอ้ยพี่4,000 ล้านน้อง 3.8 พันล้าน มา เราไปฟิตกล้ามแข่งกันโอ้โหตัวเราใหญ่กว่าเยอะเลยโอ้โหเดินมานี่แบบ รูปร่างต่างกันเหลือเกินมา3 2 1มาน้องชายกด spacebar แข่งกัน ไอ้คีย์บอร์ดพังไอ้คีย์บอร์ดพังไปเลยมา spacebar แข่งกันคีย์บอร์ดพังเปล่าคีย์บอร์ดพังคีย์บอร์ดพังแน่นอน โอ้ดูกล้ามกล้ามพิกิตเขาแน่นจังเลยอ่ะอร่อยเหลือเกินไอ้ยิ้มหวานกระชากใจมารอบที่2รอบที่2มา3 2 1 let's go มาใช้ท่าอะไรเพื่อนไปพี่กิตเขาโชว์เบ่งสองแขนไป เป็นไง กล้ามสองแขนตึงๆหล่อๆครับหล่อๆเลยครับผม สายตาของนายมีประกายมากเลยเพื่อน แต่ว่าฉันอะยังไม่ยอมแพ้นายหรอกนะ มาท่าที่3กันดีกว่าเพื่อน3 2 1ไป let's go อึบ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 โอ้โหทำไมมันเบ่งเร็วกว่าเราทำไมเขาเบ่งเร็วกว่าเรา เขาเบ่งสุดแล้วเหรอเรายังไม่สุดเลยเพื่อน เรียบร้อย โอเคมาดูคะแนนกัน ใครได้ที่1อ้าวพี่กิตได้ที่1ได้นมมาได้กล่องหนึ่งได้ตังค์ 7,000 โอ้คะแนนห่างกันแค่จุดหนึ่งเองทุกคนนิดเดียว เก่งมากเพื่อน เราต้องไปต่อกันที่เราขาดอะไรนะ เราขาดขา ด้านในครบแล้ว ขาดหัวไหล่ขาดหัวไหล่ ท่าไหนได้ไหล่เยอะๆบ้าง อ่ะท่านี้ ไหล่ 70% plus pace ไป เราขาดแค่หัวไหล่อย่างเดียวละเราจะได้ไปยิม4กันแล้วทุกคน ไป High speed high speed high speed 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 high speed high speed high speed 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 โอ้โหกล้ามเริ่มโตครับผม ได้ออร่าได้ออร่ามาโอ้โหรัวรัวออร่าขึ้นมาปุ๊บรัวเลยเพื่อนรัวไปเลยกิดกล้ามดีมากกิดกล้าม เต็มละ 4,000 ล้านละไปกันต่อ นี่คือร่างที่สมบูรณ์ที่สุด 4,000 ล้าน เป็นไง โอ้โหหลังอย่างแน่นนะครับขอแวะไปส่ง quest หน่อยได้ไหม เขาไม่ให้เราส่งด้วย ไม่เป็นไร ผมฝึกเสร็จแล้วครับร่างต่อไปของผมอะ ร่างต่อไปของเรา 10,000 ต้องไปที่โลก4ก่อน อ่ะโลก4ยิมที่4 Golden Gym 50,000 รอแข่งอีก4รอบได้ไป อ่ะระหว่างรอการแข่งขัน เราก็อย่าปล่อยให้เวลามันสูญเปล่าฟาร์มเผื่อโลกหน้าไปเลย ตอนนี้เราอยู่ขั้น Omni Protein นะ เริ่มจะขึ้นระดับจักรวาลละ คนบ้าอะไรยกน้ำหนักทีละ2 ล้านกิโล นี่ไม่ใช่มนุษย์แน่นอน โอ้ข้างๆออร่าเหมือนโงกุลเลย อ๋อ เซย่าร่างเซย่าอ๋อ ตอนนี้ประกวดไปหลายรอบมีตังย้ายยิมได้แล้วไปยิมสีทองกัน Golden Gym 50,000 ไป let's go ว้าว นี่คือยิมสีทองฮะรับ quest ก่อนเลย yes please ต้องการชุดทั้งหมด11พลังทั้งหมด160ล้าน100ไม่ใช่160ล้าน160 billion เท่าไหร่อ่ะ160,000เหรอ160,000 ล้าน skin อีก 10,000 ตังค์มันไม่มี เดี๋ยวค่อยไปประกวดก่อนไปประกวดอุ้ย ที่นี่ดูหรูหราและไฮโซสิ่งแรกที่มาแล้วควรจะทำทุกครั้ง เพิ่ม stamina ครับทุกคน โอ้โหแม่ก้นงอนของพี่ดุนดุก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 เลยอ่ะ stamina เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในการย้ายแต่ละยิมนะ เราลองไปประกวดกันที่ยิมนี้หน่อย ว่ามันโหดตึงเครียดขนาดไหน ไปวัดใจกัน ดูดิจะแข่งขึ้นจริงเปล่า เฮ้ยได้อยู่ ก็ได้ไปขึ้นเลย maximum ของยิมนี้น่าจะระดับเป็น trillion นะระดับ T โอ้ได้ไม่ถึงครึ่งหลอด แต่ไม่เป็นไรเราต้องการแค่ 10,000 เพื่อไปเอา skin ใหม่กันโอ้โห รอบ2กดไม่ขึ้นเลย อยู่ตรงจุดสตาร์ทเท่าเดิม มาโอ้โหอันนี้หนักกว่ารอบ2 อันนี้ถ้าไม่ขยับเลยกลายเป็นหุ่นแข็งๆไปละ <laughs> ที่นี่ได้ตังค์ 4,700 โอเคน่าจะต้องแข่งอีก2รอบเพราะร่างกายยังไม่แข็งแรงมากพออ่ะไหนลองดึงไหวเท่าไหร่ โอ้โหโอ้โหดู stamina นี่ไหลยังก็กระดกน้ำเกลือเถอะ โอ้โหหมดมาหมดเร็วมากหมดเร็วมาก stamina วิธีแก้ เอาแค่สัก4กิโลพออ่ะ อย่างนี้เบาลงเยอะ แต่มันต้องกดเองไง ถ้า auto ก็คือมันจะเป็น max load ตลอดเวลา ปุ๊บพอถึงจุด speed ปุ๊บก็เปิด auto ไปเลยจังหวะนี้นั่นดึงปั๊มเต็มแรง ขึ้นอย่างไว ใกล้หลัก10 billion แล้ว ขยันอีกนิดน่าจะได้อยู่ แต่ไงดูท่าแล้วเราน่าจะต้องฝึก stamina ก่อน stamina ไม่พอนะ มามีตังปลดล็อก skin ละลงประกวดมา2รอบ 10,000 ใช่ไหมร่าง armor ผลรอบต่อไปเอเลี่ยน 15,000 armor จริงๆเป็น armor ที่ไก่กามาก <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปฝึกก่อนอยากดูท่าออกกำลังกายอ่ะ เอานี้เอานี้ ปึ๊บ โอ้โห อ่ะ auto ไปดิโอ้โหแทบยกไม่ขึ้นกล้ามจะมาไหม ร่างที่ไม่มีกล้ามนี่ไม่มีความหล่อเลยนะ <laughs> เอาหัวนมเริ่มมา ดูเอาฮามากโอเคเอาไว้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยว เราต้องไปฟิต stamina ก่อนแหละเอาละฮะฝากกดไลค์กับ subscribe ด้วยไปแล้วรักทุกคนนะจ๊ะโอ้โห ร่างสีน้ำเงินโอ้ยอยากได้เท่มากเลยอ่ะเราต้องรีบไปฟิตก่อน วิ่งกีตาร์วิ่ง